อง เอาเกี่ยวมานะพอใช้กับมาย่างไว้มันแดดค่ำเลยยังแหมอยู่พี่น้องเอ้ย แหมแหม ฮ้อนหนาววุ่น มาอัน นะย่างไว้ย่างไว้ ผู้ไก่ผู้เบิ่งดูไก่ผู้ อ่ะ ไข่ชนมันต้นนั่งรถมันแหม
แม่ออกเชือดนะฮะ
แกะออกวันนี้สั้นหนึ่งฮะ
เอ้ยมาชิแก้มา
เอาไว้
เอาออก
มันแหมแดดก็เลยซ่อนให้เพิ่นเลย
ตอน
<laughs> แนมมึงหากับกู
แต่บ้านผูกจังบ้านผูก
ถ้าพ่อชายยืนกิเดกิเด ยืนกิเดกิเดบ่พ่อชาย
ยังอัน
พาเด็กหน่อยออกมานะมาหาสอน
ยังแขนตา
หาสอนของกินมากินแรง จะเขาก็ปล่อยเพิ่นที่เบนี่ พอดีมันก็มาหลักลงน้ำแล้วมิวกี้นี่ได้
บ่ทอดจอนคือ
ใหญ่เติบแล้วมักนาวโอ้กล้องบ่ชัด จักสิแบตถ่ายแล้วฮอดใส่น้องพี่น้องบ่ฮู้ว่าสิได้มานามื้อนี้ บ่ฮู้ว่าซุมนี้เพิ่นสิได้มาแต่ข้างนอก บ่ค่ำมืดปานใดก็เลย บ่ได้สากแบตไว้ซะ เอาไปใส่หยังใบมะกรูด
หั่นแค่นี้เลย
ใบมะกรูด หัวสิไข่แล้ว
ดกอะไรนะหมักนาว
หัวสิไข่พร้อมอันนั้นคือกกใบเหลืองเนาะ
เหลืองหมดเลยโอ้สิตา
เออคือเหลือง
นาวลูก
กกมันคือใบเหลืองเบิดตัวนี้ บางหันคือว่ายังงาม
ได้หมดเกลือเหลืองเห็นมัน
เอามะเขือเหลืองมาไว้ตำพร้อมเบิ่งมะม่วงก่อนแบบ ใหญ่เลยได้มะม่วง
มาไม่ไหวลูกมันแดดมันร้อน
หาของกินแรงพี่น้องแดดแหมนะค่ะ เลยมันเป็นอะไรอันนี้เนาะ
ยังมีแต่มองตา
ทางนี้มุนทางนั้นผัด
ก็ดีอีหลีนี่
ขาดไปแล้วมันเกาะไม้ยังวะ
อยู่อีเบะก็บ่ค่อย
ไม้ทางนี้ทางนี้ผัดเวียนเขา
หนัง
โอ้โห เฮ้ยเนาะ
เรียนเลยนะ
อย่างนั้นดีนะนี่ คือบ่ตรงกันวะคือบ่พ่อกันวะ ฮะ เนาะ อันนี้ผัดหำยังของมันวะ
โอ้ยได้โทรศัพท์ใหม่หัน สิเบิ่งเพลงสิเบิ่งหยังก็เบิ่งรถจะย่างมาเด้อมันแดดเด้อ
ตอนไปพูดแหละมาสิ
เอาให้แม่กระปุกค่ะ
เอาไปทำบอก
กินมาเบิ่งพี่ไหม
พูดเลย
เออนั่งอยู่หั่นแหละ
บ่พอยามนะลงไม้จังเหยียบแต่
ลูกลูกลูก
ไปซ่อนแต่พูนติ
นี่ลูกลูก
ไปซ่อนแต่พูไปขึ้นพู
ไปไปนี่
สบายดีเด้อพี่น้อง วันนี้พากันออกมาหน้าเนาะวันนี้มาหาแนวกินแรง สอนกุ้งสอนซิว
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
พอใช้
นะ
พอใช้ออกมายังพอใช้
นะมาไหมนะ
ฮะออกมายังตุจ้า
สบายดีปะลุงไว้
ตุจ้า
ตุจ้าไว้
ตุจ้าไว้
สบายดีจ้าสบาย
ตุจ้า
เป็ดกินน้ำแบบกุ้ง
เป็นดอกดิบ
กินถั่ว
เด็กมาให้
เด็กจะสอนจะเถื่อจะเป็นน้ำ
เตะน้ำ ขึ้นลงนี่แหละบ๊ายบาย ต้มอะไร
อันนี้หมูตัวหน่อยอยู่เนาะ
ไปไปทางนั้น
เอาไม่เธอเป็นยาวเป็นมัน
ขึ้นมาเก็บเอารถ
เก็บเอาบ่
สั่นน้ำมันโฮมกันก่อนแล้วก็เก็บเอา
แล้ว
โอ้ยมึงน่าขาดกูปึ่งอยู่
อืมขาดอีกเลย
เออ มาอยู่ดอกยังวะ
ต้องเอาไม้มาห้อยเนาะ ยางก็ยางขาดนะเด้ ไปไป เอาอย่าห้าม เชือกแล้วนี่ก็บ่มีเนาะ โอ้ยเป็นนิดหน่อย
เทเท
อ่ากุ้งตัวใหญ่ลายเติบอยู่นะลายอยู่นะ
อยู่ จะบซอนรอบรอบน้องจะจะมาเก็บ
อ่ะ ทำนี่ก็เมื่อยละ
โอ้ยหักเอาดินี่
อ่า
ป้าคักว่าตะกี้เนาะ
อืม
มันมีตัวใหญ่กระเต็กอย่ากินดิบเด้อบัดนี้เด้อ
อืมมีแต่กุ้งตัวใหญ่
เด้ปลาซิวก็ได้ปลาซิวใหญ่
ไงอะไร ขาวโชว์อยู่เนาะ ชี้ก็เก็บเอาเลยเฮ้ยอู้ใส่กัน
ก้อยแล้วก็อู้เอามะเขือ เอามะเขือมือนำ
สบายดีเด้อพี่น้อง
มะเขือกับผักหอมแล้วก็หัวจิไข่มาไว้
ขาวอะไร
ไข่ก็บางหันอยู่ตอนน้ำลายคนนี้
เด่นไปว่าไข่ปิ้งไข่ป้าเนี่ย
ไข่
นี่
อันนี้ได้
มันเป็นไข่ปิ้งนี่
มึงเอาไข่ปิ้งสิ
อืมนี่เด่นสิเป็นไข่ปิ้งไข่ปลา
ปิ้งบ่มีหรอก
ปล่อยลูก คือสิอันนี้มันจะบ่ได้เลือกอะไร
เอ้ยแม่มุมคือตุ้ยแท้เพราะมันม่านแล้วม่านลูกแล้ว
จนได้เหมือนที่อีดำมันลูกนั่นน่ะได้บ่มัน
ได้พอแห้ง
มันได้กินน้องอยู่ค่ะยังว่าอีแม่มุมมันลูก
บ่ได้กินนะวะ
บ่อันนี้คนละโตกันว่างัวเฮานี่มันม่านเด้นี่ลูกมันจนใหญ่
วางหนึ่งวางมันก็ได้เหมือนนะ
อ่าปีกายนี่มันได้
ปีนี้บ่ได้ได้บ่
สิได้ยังได้ปีกายนี่
เออเดี๋ยวปีนี้ได้ยังประมาณดอก
ตกแรงเดือน หกเดือนเจ็ดก็ได้แล้วนี่
โอ้ยเล่นแต่ไกลเลย
ตกแรกเดือนหกเดือนเจ็ด
<laughs> บ่เดือนหกเดือนเจ็ดสิมานี่แหละ เพราะมันมานอ่อนนะ
แม่นบ่
เนาะลูกมันก็ใหญ่ลูกมันก็ ปีปลายเข้าสองปีเลย
สาธุเด้ออย่ามาหอนเฮาเด้อเนาะญาติลูกค้า
ตายเนาะเลี้ยงวัน
งัวเป็นโรคลายกั้นใจโมเหมาะอยู่
คุณ แค่มาถึง
งัวเป็นโรคลายราคากระตกกับมีคนซื้อพร้อมเดี๋ยวนี้ ซื้อกับราคาตกแฮง
บ่มีคนซื้อบ่มีคนกล้ากินในยามนี่
ไม่ติดตากินยังบุญมันชินปกติแล้ว
ถ้าสิกล้ากินก็เจ้าห้ามซื้อขายเนื้องัวเลยผักภาคเฮานี่ก็มีระบาดแล้วแต่ก็ยังบ่ได้หนักหนาขนาดนั้น
วัน เด้บ้านอาจารย์เด้
อืม
เทวเชโนเขายังมีเลย
แถวเซโนก็มีระบาดเลย
รถ คนกินก็เป็นบ่ได้
เบิ่งบัตรแรกโอ้ได้หลายเติบเนาะนี่ อืม อืม
ใส่ให้ใส่
นี่สอนสั้นๆหนึ่งมันถึกน้อยเดียวคำเฮาสอนยาวมันสิถึกหลายอยู่
กินลงน้ำอีกแล้ว
ไปหาน่ะก็
ใช่
เอาเสือกมามัด
เอาไม้ได้เอาเอาไม้หญ้าเพกนะแล้วมาห้อย บ่มันขาด
นี่ตัวใหญ่ ให้ยัง
อืมข้อยใส่ก็มาเบิ่งนำ
กินดิบบ่กล้ากินแล้วเนาะ
กุ้งกุ้งกุ้งใส่อีกี้เด้
ยากฟังอยู่ในเนื้อ
กี้คือบ่มา
มาเล่นลงน้ำบ่อย
หลักกินมะม่วงแล้วเนาะดี
<laughs> อ่าได้หลายเติบได้บาทแรกนี่
คิดลงน้ำตะนอง
บาทแรก กุ้งลายอยู่กุ้งนี่น้องเนาะ
อืม
คำเป็ดบ่กินแห้งลาย
ลงเอาลง
อืม สอนรอบน้องบ่นี่ สอนขอบมัน
จอดไปได้ค่ะตั้งแต่พี่ไปผู้บ่
บ่สอนไปนั่นนั่นแหละสอนไปนั่นนั่นกับงูมา
ไปข้างหน้ามันยัง
ใช่ ไม่ ไม่ลายยังมาแถวนี่กูจะเวียกมาเลย
ผ่านมาแล้วไง
ไม่ติดต่อ
มายับขึ้นมาอีก
เตะแต่ไม่นี่ เลิกกูอยากมาเลยฮะ
มาขึ้นขึ้นมาปะ
อย่าไปอย่าไป
ยาก็ขึ้นที่ละเนาะ
ค่ะ
เฮาเฮากับปู
ไหน
ไม่ลายลายเตะแต่ไม่เยียบไปเตะ
งูบ่จ๊ะ
สอนไปเลย
มาหางูนะวะนะ
โอ้เฮากับปู
กูมาขึ้นทางเก่านะนี่
เออมาเห่ากันเนาะ เออไปพูดกับงูกันมามัน
เดี๋ยวเจ้าก็สอดสอดลงกลางนี่จักหน่อยเออเดี๋ยวเจ้าก็โง่มาขอบมันบัดนี้ เพื่อถือปลาใหญ่นำ ได้ถือปลาเลย
มาพี่ลูกมาพี่ มามานั่งมานั่งได้งัวได้งัวผมงัวงัวกินน้ำเห็นบ่ จะน้อยแม่กลับมาจะน้อยแม่กลับมา อืมอืมจะน้อยแม่กลับมาเด้อ บ่บ่ให้ลูกบ่ให้บ่ให้บ่
งูมาบัดนี้ สอดล็อกคอบัดนี้ มีสอนงูมาไปถืออยู่บัดนี้ เอ๊ะเดี๋ยวพองูเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ
เด็กไปยังไง
โอ้ยบ่ตามซ้ำนี่แล่นไปทางคอก ปลาใหญ่เลย
แปลงร่าง
อันนี้ถืออยู่
เด้ เอ้ย
ปลาน้อย
สั่นล่างก่อนติ
ตัวหัวท้อง
โอ้ปลาลายเป็นกุ้ง
จักปลา
เอาโหลดปลากันนี่นี่ไปปิ้งนี่ปลาปากนี่
ปลาปากพี่
หนักหน่อยเอาปลานี้ดีกว่าค่ะ เอามาคู่ ปลาซิวของหมัก
อืม
ปลาปากใครจะเอาเอาบ่
ได้อยู่ได้กี่กุ้งลายเติบอยู่ได้ช่องลบดิ หันเมื่อยวะ
ปลาซิวใหญ่
นั่นเขาก้นก้อนนะมันเข้ากันติมันจะเก็บง่าย
บ่ อันนั้นเข้ากัน
ปลาปล่อยหรือปลาธรรมชาติ
อะไรเลย
สั่นให้มันเข้ากันก่อน
แล้วก็ล่างแล้วก็เอาเก็บใส่
เอาอยู่ที่เฮดเน็ต
เก็บเอาก่อน
รถเลย
ปล่อยมันนะ เอามามากตัวนะ ปลายังค่ะตัวนี้นี่ปลายังเอาบ่
เอาตัวขบุนนี่แล้ว
ไปแล้วแหละไปอุใส่กันมันจังนะ
อันนี้น้อยนี่
บ่เอาบ่
บ่เอานะปลานี่ปลายังนี่
นี่
ปลาปาก
ปลาปากนั่นแหละ
เดี๋ยวบ่เอาบ่อยาก ช่างกล้ามลาย
นี่ฮะแต่ปลาซิวฮะ
ปลาซิวก็บ่ถือเนาะ
มันน้อยกว่ามันน้อย
อืมกุ้งลูกกุ้ง
ปลาชิมอยู่กลางเด้
ส่วนผ่ากลางที่ได้อยู่หัน
สั่นร่วมกันที่มันจังนะ
นี่ลายเติบไปรอบนี้
ด้านล่างเอาไปล่างหรือน้ำ
กระจายกัน
ก็น่าเอาลงไป
สองบาทสองรอบ
ย่อยๆอีกก่อนนะป้าป้า
เออ ไป
เอาลูกหลานจะไปยังวะ
น้ำมาไหม เดี๋ยว
นี่เด้อไฟเอ้ย
อันนี้เอารวมกันเลยก็
ล้างน้ำให้มันขาวๆโอโซแล้วจังมาเก็บบัดนี้
มาพี่มาพี่ละ
เอาไปเบิดแหละ
คนเขากันแล้ว
มันขาด
บ่ลงบ่ลงบ่ลง บ่ลงเด้อ บ่ลงเด้อน้ำมันเลิกเด้อ มันสิเอาเกิบใส่ให้ดีไหม เออเออเออน้ำน้ำน้ำ
ขาดอีกแล
มาเด้อมาเด้อ้
ว
มาเด้อมาพี่มาพี่
เก่า บนใหม่
ลูกมาพี่
ก็ไม่บาดมันขาด
นี่มาเบิ่งต้นนี้พี่
เก่าเขาแล้ว
อืมอืม
อยู่พอใช้ อ่าพี่มาไม่พอใช้
อืม อ่าตอนนี้
เก็บมา เก็บเก็บพี่น้องเอ้ยอืม
ฟางคือจะให้เฉลี่ย
อืม
อืมกุ้งลูกกุ้ง
อืม อืม
อืม
ไปเนาะหอน
ใส่อันนั้นเอาจะว่าเต็มมาคืออย่าบ่จัก
กระบุกมา
อ๋ออัน อิหยังว่าที่ว่าใส่ดักกุ้งฮะ
ชื่อเอามาหาเนาะ
กระตุกบ่
อืมชื่อ
กระตุก
บ่อันเป็นนั่นน่ะคือเจ้าเด้
อันแบบสี่เหลี่ยมฮะเด้
ทางจ้องเลย
สี่เหลี่ยมฮะ
กลม
เต็มอยู่แล้วครับว่ะ
ๆเนาะ
กุ้งมันลาย เออเออกุ้งลูกกุ้ง อืมกุ้ง
กุ้ง มาดูกุ้ง
จะได้ที่ตัวน้อยๆ
ตัวน้อยๆนี่แต่แนม
ปีนมันต้องมาเจ้า
เห็ดกุ้งเต้นนี่คักแล้ว หาบ่กล้ากิน
ผู้ใด
เหยื่อลาย
บ่ย่านจะกิน
เฒ่าก็เจ้าบ่ได้ย้านแต่ก็เจ้ากินโลด
บ่เอาใส่นี่เนาะ ร้อยของอายุเขาสั่นเลย
เอาไปใส่
เขาอายุหลายเลยก่อน
ตำกินใส่มะกอกครับ
ผสมจะจะควรเลยนะ
แซ่บเลยกุ้งเต้นน้ำผักก็แซ่บ
เอาไปทุกวัน
เจ้าอายุยังสามสิบไป
สี่สิบปลายหมักกันตามแต่กินยังน้อยแบบนี้
เจ้าสามสิบไป
สี่สิบปลายตามตายหลายคนเลย
จะได้เลย
ก้อยเห็ดกุ้งเต้น
สี่สิบกว่าเพิ่ม
ถ้าว่า
บีบมะนาวใส่เบื่อเบื่อ
เขาเก็บชิปไปก็จะกินคือกัน
อยู่ได้แล้วนะ
อยู่หลายเลย
มันยังอยู่ต่อเพิ่มเยอะ
ยังอยู่อีกหลายก็อยู่อีก
อยู่ลาอยู่หน่อยถึงเวลาก็คือเก่าแหละบ่เกี่ยวกันเนาะ
โอ้ย เนี่ยมัน
เจ้าได้ก็คือ
ตายตายไป
ถึงเวลาไปแล้วบ่ยากเลย
เลือด
ตื่นสมาธิหน้าจังหวะยังเลย
ไม่กิน
อืมแค่เลย
โอ้มัน
แต่ว่าแค่อะไรอยู่แค่กินดูไป
กินเดือนหนึ่งได้เนาะ ได้ไปใหม่จับ
โอเคมาเจอกินนะเจอกุ้งเต้น
กินกุ้งกันกุ้งตัวเดียว
อืม
กัดไปตัวน้อยพอดีคำพอดีคำ
เอาอีกบาทหนึ่งก่อน
มีปันหนึ่ง
บ่น้ำใส่ไฟ
เขาใส่ได้เป็นหน่วยใส่ไม่แห้ง
เออเออเออ
ลายอยู่ไหนนี่เหลือ
น้ำก็เริ่มบกเนาะในหนองกะกับฝนบ่ตกมาใส่นี่บ่ยานนั้นอยู่
อย่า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 นี่
อย่าอย่ากินลูก
นี่นี่เอาออกเอาไปเออ
ปีกายนี่เนาะน้ำมันบกปลาขึ้นมาตายไปหยังมันเน่า
ปีนี้ธรรมดาอยู่เนาะแต่มาฮอดเดือนหกมันก็รอดไปไป
เสียว่าฝนตกมาก็แห้งอยู่นี่หอยน้ำหอย อะไร
บ่แห้งอยู่
นี่
ใช้ก็ต้องให้ทำหน่อยทำเลย
น้ำมาด้านไอ้น้ำ
ไว้เราปล่อยน้ำในแท่งลงมา
ปล่อยเพื่อที่หอ
เพื่อที่หอดมันบ่ทันมันคือเก่าว่าจะเพิ่มขึ้น
ปล่อยตรงไหนกันที
เราต่อสายยางมาใส่สายยางเปิดกล่องลงมา
เอ้าแม่โตจะแค่น้องใจ
เอาน้ำในหนองก็จะงัวจะยังมากิน
มันยากแต่ว่า
เมื่อยมันยาวนะ ก็ต้มโลอย่างก็เป็น
ช่วงนี้มันอยู่อยู่น้ำตื้นน้ำลึกกว่ากู
อยู่แถมแคม เรียกปลา
กินน้ำก็แห้งก็จะมีหมดไป
นี่อะไรเจ๊
แบบเป็นแล้ว
อืมนี่
กุ้งกุ้งใช้กุ้งได้ไหมใช้กุ้งเอาดู
โอ้ยปลาไหนกินลูกมันหมดอย่างเลย
กินจากกินห่อส้มครับ เอาผักเป็นห่อส้มครับเนาะ
ไปต้น
ไปตัวไปตัวจีเดียว
จะไปจะไปตอนนี้ก็ให้อีกให้อีกนะนะตบ
คือว่าว่าว่า
อืมอืม
ว่า
ที่นี่ให้
สอนได้สองบาทเนาะสอนอีกบาทหนึ่ง
เอาลูกแม่ไปสอนเบิ่งเบิ่งรถน่ะโอ้โอ้ปลาซิว
สอนไปเลยสอนไปเลย
ปลาซิวลายพวกไปผูกขึ้นบนรถเลย
สอนสอนลองขอบไปเลย จับมือขีดตม
เป็นลายที่สองรอบ นะมาแม่มาแม่ไปไปไปอยู่นี่นี่อยู่อยู่นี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 ่
เมื่อกี้
นะ ลงตีไปนะมาแม่นะเดี๋ยวลงมามามา ไปยากน้ำหนัก มาแม่มาแม่ลุกไปยักเกินนะ ลงเลิกบทว่า
อยู่แกมบ่
เห็นว่าหัวจะดี
รอบนี้ประมาณ
บนลายไปเลย
กินอะไรเนาะก็กินข้าวเหนียว
เอาสอนข้างนี้ดู
ไป
ลองแค่มันเลย
โอ้ยไปเอาไม่ได้
เอาเลยฉันนี่ไปอีกรอบนึงพอเลย
แค่ไหน
คนมาก้อยแล้วก็ คอยได้มากคือกันแต่ว่าบ่กล้ากินตรง ที่กินลูกในกรุงเทพกรุงเทพ กรุงเทพครับกินเส้นกินกับผักอีเลิศเนาะ
ลองเดียวนะแบบ
ได้น้ำเบื่อขาย
ขายอยู่แล้ว
เฮ้
ลูกมันได้ขายคนอยู่ เออให้ลูกสาวขาย
ไอ้ต้น
บริษัท
เว้นขายเลย
ของห้อง
สอนอีกรอบนี้ขนาดสิพ่อเนาะ รอบที่รอบที่สี่
บอลกับเขาบอกงาม ไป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 โอ้ยไปปอนี่จะมากินนี่กอง
โอ้พอดีโอ้พอดีได้ปิ้งเลยนี่
ไหน
ปิ้งมา อันนู้นจัดเอาเลยตัวนี้
ตามไอ้ออกไปไป
ไปเบิ่งลูกปลาฮะ
เบิ่งเอากุ้งค่ะ
เต้นดึบดับดึบดับ
พระลงไหม เห็นอ่ะ ทั้งเหลือกมันมีไปเชี่ยวอยู่อ่ะ
ซิลแม่ไข่ เอาเลยไปปิ้ง
ไปเอามาดูปลาตัวนั้นนะลูกนะนั่นนะเก็บมาไว้ เก็บมาอันนั้นตีนนะ นั่นนั่นนะย่างไปย่างมา อันนี้ปลาฮ่าฮ่าฮ่าไปเก็บมา เดี๋ยวมาไว้ เออเออปลาปลาไปเอาปลาซิวมาไปหาไป
โตด นี่คือเหี้ย
เดี๋ยวเอามาดู จับมาแล้ว
มาแล้วมิวกี้มาแล้ว เฮ้ยตุจ่าไว้ตุจ่าตุจ่าก่อน ตุจ่าก่อน
แล่นเขาจะจับ
อาบน้ำหัวไปชวน
อืม ตุจ่าไว้ตุจ่า
ขี้เอาปลามาในกี้นะ
ทุจ้าปลาลุงไว้ไว้ทุจ้าปลาลุง
ตุจ่าก่อนตุจ่า
ทุจ้า
สองมือ สองมือ
ขี้ข้าน
อืม นะ
เก็บในปลานี่ นี่เก็บปลานี่ เห็นบ่ปลาฮะเก็บใส่คู่ไว้
เก็บเลยลูก
เก็บเลย
นี่ก็บอกกล้าจับ
นะ
จับมานะไหม จับมานะไหมปลาฮะฮะจับมานะไหม
บ่ได้กินปลาดอกบ่กล้าแม่
บ่เห็นบ่
เห็นดอกปลาฮะ
ทางหลังเจ้าฮะนะโอ้ โอ้โหมาเห็นบ่
อืม
เท็ดบ่ได้เท็ด จับมาดูจับ เออจับมา
ตอนนี้ก็เศร้าสอดเนาะพี่น้อง
ได้หลายแล้ว
โอ้มิวกี้กับพลอยใส่
ไปเด้อไปเด้อ ไปงาน
ไปเด้อเมื่อเด้อ
เนี่ยพี่น้องสรุปเราได้รายเติมส่วนสามสี่บาท พอได้กินอยู่ ปลาซิวพร้อม
ฉันมีไปซิวหลายกับปูแห้งผักเนาะ
อืม
ขัวอุเด้
บ่าวเด็กน้อยเอองัวมันจากชนเท่าใดเด็กน้อยฮะ มันคิดว่าหมาเด้ มันเห็นตัวน้อยๆเดี๋ยวมันลักไล่ชนหรอได้ ไปหาเอา หัวชิไข่ ใบมะกรูด ผักหอมก่อนเพื่อจะก้อยกุ้งก้อยแล้วก็ขั่ว งัวแตกตื่นไปแล้วพู
ก็ได้ลูกหวยนะผักเลย เอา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 ไว้
อ้าเกือบ โอ้ย เออ อ้าเจ็บตามือนกับบ่ได้อันนี้
เท่าแห้งอะไรนี่เนาะ
มันสีมันเปลี่ยนไปแล้วโอ้โหมันเจ็บตาบ้างเนี่ยนี่ จะจ้อยดึงงัวนะ มันมานลูกบอกว่างัวตัวนี้
ได้ลูก
แล้วก็ใส่ลูกมัน
เนี่ยมันจะเจ็บตา
เจ็บตาไม่ถึงงัวเจ็บตาลูกมันนี่นี่ ขอให้ปลอดภัยโอ้ย โรคภัยงัวควาย สัตว์เลี้ยงก็หลายแบ่เบอร์เดี๋ยวนี้ โอเคพี่น้องเอ้ยพอพรคลิปหน้ามาหาเก็บเอาพักก่อน ฝากพี่น้องเบิ่งโฆษณาให้เด้อขอบคุณบัสกุสุคนขอบคุณทุกกำลังใจสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปแล้ว สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย